สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ saisawank Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทค่ะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานั้นทรงพระปรีชาสามารถและมีพระอัจฉริยภาพในหลายๆด้านรวมทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พระองค์ท่านทรงสนพระราชฤทัยตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ตั้งแต่ประทับยังต่างประเทศทรงศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศก็ทรงศึกษาในเรื่องของดาราศาสตร์มาตั้งแต่ครั้งนั้นนะคะเมื่อเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเราก็ได้เห็นพระราชกรณียกิจนานับประการที่เกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องนี้กันโดยดิฉันได้รับเกียรติจากข้าพระบาทสองท่านซึ่งเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงแล้วก็ได้เคยมีโอกาสถวายงานแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะคุยเป็นพิเศษในวันนี้คือเรื่องของนาฬิกาแดดที่วังไกลกังวลด้วยนะคะขอต้อนรับท่านแรกนะคะท่านอาจารย์อารี สวัสดีนายกสมาคมดาราศาสตร์ไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
และท่านที่สองนะคะอาจารย์วรพล ไม้สนรองเลขาธิการสมาคมดาราศาสตร์ไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะภารกิจมากมายเหลือเกินแต่ก็มาให้ความรู้แล้วก็เป็นการบันทึกเรื่องราวอันทรงคุณค่าของในหลวงรัชกาลที่
ยินดีครับ ยินดีครับ
9 ในเรื่องของดาราศาสตร์ต้องเรียนถามอาจารย์อารีก่อนที่จะถึงนาฬิกาแดดที่อยากจะถามโดยตรงเนี่ยนะคะอาจารย์ได้ถวายงานมา นานหรือยังคะ
ก็ ทำเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์มาเอาครั้งแรกเลยก็ตอน 300 ปีดาราศาสตร์ไทยเมื่อปี วันที่ 30 เมษายน 2531 ตอนนั้นพระนารายณ์ทอดพระเนตรสุรคา
ค่ะ ค่ะ
ปั๊บก็ 300 ปีทางสมาคมดาราศาสตร์ไทยต้องพระจำลองกระทรวงศึกษาและต่างๆนานาก็จัดกันที่ลพบุรี
ค่ะ ค่ะ
ทูลหม่อมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านเป็นองค์ประธาน
ค่ะ
ตั้งต้นตรงนั้น
โอ
พอ้รุ่งขึ้นอีกปีหนึ่งวันที่ 30 เมษายน 2532 อันนั้น 31 32 วันเดียวกันปีรุ่งขึ้นผมก็ได้ไปที่พระตำหนักดอยตุง
ค่ะ
ได้เข้าเฝ้าเสด็จกรมหลวงและสมเด็จย่า
ค่ะ
ตอนนี้กำลังสร้างพระตำหนักดอยตุงแล้วก็ได้ทำเพดานพระตำหนักดอยตุงเป็นรูป
ที่เรียกว่าเพดานดาวนะคะ
เพดานดาวอันนี้แหละครับก็ออกแบบถวายบินขึ้นบินลงอยู่ประมาณ
ค่ะ
3-4 ปีครับก็ทำจนกระทั่งเสร็จ
อ๋อค่ะ
ก็ ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์มาโดยตลอดเพราะตอนนั้นผมก็อยู่สมาคมดาราศาสตร์ตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าจะเป็น อะไรมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงบ้างอะไรต่างๆไม่ว่าจะแสดงละครคอยก็ทำงี้ก็อยู่ในคลุกคลีเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ
ขณะเดียวกันเรื่องดาราศาสตร์ก็ได้รับทราบ ที่สำคัญมากๆสมเด็จย่าเคยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ว่า เรียนดาราศาสตร์เนี่ยพร้อมกับเล็ก
ค่ะ
คือพระเจ้าอยู่
ตั้งแต่ประทับที่สวิตเซอร์แลนด์
ตั้งแต่อยู่ที่เมืองนอก
ค่ะ
คือคล้ายๆกับแม่เนี่ยไป พาลูกไปเรียนลูกก็เรียนอะไรแม่ก็เรียนด้วยเพื่อจะแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ ทรงศึกษาดาราศาสตร์มาตลอดโดยเฉพาะสมเด็จย่า
ค่ะ
สมพระทัยหมุนแผนที่ดาวต่างๆเพราะนั้นจำดาวอะไรได้มากมาย
ค่ะ
แล้ว พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ศึกษาและสมพระทัยมาตลอด
ค่ะก็ทรงโปรดทั้งพระราชบรรณาแล้วก็พระองค์ท่านด้วยค่ะค่ะ
ทรงโปรด แล้วก็ สมเด็จย่าท่านก็ถ่ายรูปถ่ายภาพต่างๆ สมเด็จพระเทพเคยรับสั่ง บอกว่าจริงๆพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เตรียมที่จะเป็นคนเชียงใหม่
ค่ะ
เพราะพระบิดา จะไป ทำงานที่นั่นแล้วก็จะยก
ค่ะ
ครอบครัวไปอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็เคยรับสั่งว่าอยากจะสร้างหอดูดาว
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น วิถีชีวิตของ ครอบครัวมหิดลก็เปลี่ยน
ค่ะ
คือต้องมาเป็นพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ก็เลย จิตใจเรื่องแก่ดวงดาวก็ยังอยู่
อืม
แต่เรื่องการถ่ายภาพเนี่ยพระบาทเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็ไม่ได้ถ่ายภาพดาวอีกแล้วก็คือถ่ายภาพประชาชนเรื่องราวต่างๆก็จะเป็น คู่พระหัตถ์ก็คือมีกล้อง
ค่ะ
โดยตลอดแท้จริงท่านอยากจะถ่ายดาว
อืม
ก็ตัดเวลามาล่วงเลยมาเป็นเรื่อยๆเรื่องความสนพระทัยเรื่องดาราศาสตร์นี่ยังมีอยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วกรณีที่ได้ถวายงานเนี่ยก็ได้เห็นอะไรต่างๆนานาจนกระทั่งบ้านเมืองเราเนี่ยเติบโตมาเรื่อยๆตั้งแต่30 ปี ขณะนี้ ตั้งแต่ทูลกระหม่อมสมเด็จพระเทพรัตน์ เข้ามาเป็นประธานเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์ตั้งแต่บัดนั้นทำให้เกิดสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปี 2004 2004 คืออะไร
ค่ะ
2,000 คือ 200 กับ 4 200 คือ
ค่ะ
200 ปี 4 คือรัชกาลที่
ค่ะ
4 พอดีก็คือปี 2547 วันที่ 10
โอ้โฮ ค่ะก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ไปด้วย
ก็มีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั่นหมายความว่าตั้งแต่ปี
ค่ะ
2531 เนี่ย สิ่งต่างๆก็เติบโตขึ้น
ก็มี
มี
วิวัฒนาการมา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีรับสั่งกับเสด็จกรมหลวง เสด็จกรมหลวงก็มารับสั่งกับข้าราชบริพารหรือว่ามูลนิธิสอวนหรือสสวทสมาคมดาราศาสตร์ต่างๆพระเจ้าอยู่หัวประสงค์ที่จะให้มีเคยได้ยินนะเคมีโอลิมปิก
ค่ะ
ชีวโอลิมปิก คอมพิวเตอร์โอลิมปิกคณิตศาสตร์โอลิมปิกอะไรมากมายฟิสิกส์โอลิมปิก
ฟิสิกส์โอลิมปิก ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งล่าสุดคือดาราศาสตร์โอลิมปิก
อืมค่ะ
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรับสั่งว่าอยากจะให้มีดาราศาสตร์โอลิมปิกแข่งขัน
ค่ะ
ก็มาติดต่อนู่นติดต่อนี่สุดท้ายสมาคมดาราศาสตร์ไทยได้ ทำแผนระยะยาว5 ปี
ค่ะ
แล้วเราก็แข่งแล้วเราก็ส่ง เด็กเข้าไปแข่งขันที่ประเทศรัสเซียประเทศจีนประเทศต่างๆนอก
กี่รุ่นแล้วอาจารย์
ที่สมาคมทำเนี่ยได้เหรียญทองเหรียญเงินอุดมสมบูรณ์สนุกสนานกันมานานมาก
หลายรุ่นแล้วค่ะค่ะค่ะ
หลายรุ่นแล้วแต่ตอนนี้ก็เลิกทำแล้วก็
ค่ะ
เราทราบว่าเราทำได้เพราะนั้น
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ ประเทศไทยของเราเติบโตทางด้านดาราศาสตร์ผมเรียนให้ทราบว่าดาราศาสตร์นี้เป็นวิชายิ่งใหญ่แต่อาภัพ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคทองแล้ว
ค่ะ
นะครับตั้งแต่300 ปีดาราศาสตร์ไทยที่คือหม่อมเสด็จแล้วก็มีการเติบโตมาโดยตลอด
ค่ะ
โดยเฉพาะ มีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
ค่ะ
มีการแข่งขันทางด้านโอลิมปิก
อืม
และมีการกระตือรือร้นการสังเกตการต่างๆเรื่องดาราศาสตร์ตอนนี้
ทำให้เติบโต
เติบโตขึ้นแล้วก็ความเข้าใจผิด
อย่างครบวงจร
เกี่ยวกับเรื่องท้องฟ้าดวงดาวแล้วก็มีคนมาพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมายตอนนี้สงบลงไป
ตอนนี้หายไปบ้างแล้ว
สงบลงไป
ค่ะคือความรู้ความเข้าใจในวิทยาการสมัยใหม่เกี่ยวกับดาราศาสตร์เพิ่มขึ้นหรือเข้ามาแทนที่โหราศาสตร์บางทีคิดเรื่องดาวอาจจะคิดเรื่องอย่างอื่นที่มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์
เพิ่มขึ้น อย่างนี้ มันนิด
ค่ะ
คือ คนที่ใช้ดาราศาสตร์
ค่ะ
ก็คือทางด้านผู้ที่พยากรณ์ทั้งหลายเขาไม่รู้จักดาว
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่รู้จักดาวก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยความรู้เริ่มชัดเจนขึ้นเพราะองค์ความรู้ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการพัฒนาโดยตลอดตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์สมเด็จพระจอมเกล้ารัชกาลที่5รัชกาลที่7แล้วถึงปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นยุคทองแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ขาทำให้เห็นพัฒนาการของวงการดาราศาสตร์ไทยนะคะเท่าที่อาจารย์ประมวลให้ฟังดิฉันก็ทำให้จับความได้ว่าการเติบโตการพัฒนาของวงการดาราศาสตร์ไทยขึ้นอยู่กับทั้งใต้ร่มพระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์นับตั้งแต่อดีตการมาจนกระทั่งถึงรัชกาลที่ 9 จนกระทั่งถึงรัชกาลปัจจุบันด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่อยู่ใต้ร่มพระบารมีได้รับพระมหากรุณาธิคุณเท่านั้นแต่ว่าวิทยาการก้าวหน้ามีบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่ไปศึกษาอะไรต่างๆมาโดยตรงก็มาขยับขับเคลื่อนในเชิงของวิชาการแล้วก็มีหน่วยงานรองรับมีโครงสร้างชัดเจนนี่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้วงการดาราศาสตร์เป็นยุคทองอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
มาถึงเรื่องที่สงสัยบ้างค่ะอาจารย์ขา อาจารย์ถวายงานมาหลายต่อหลายเรื่องที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะคะนับเป็น10 ปีแล้วแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่หลายคนไปที่พระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอาจจะทราบว่าที่นั่นมีนาฬิกาแดด ความเป็นมาของนาฬิกาแดดที่ติดตั้งที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ให้อาจารย์วรพ
จริงๆเป็นนาฬิกาโบราณ
ลพูดว่านาฬิกาแดดนั้นเป็นอย่างไรมาอย่างไรดีลองเริ่ม
ได้ค่ะเชิญ
ครับ
ต้นอ่านเลย
อาจารย์ค่ะ
ครับก็
เห็นว่าเป็นนาฬิกาที่ตั้งแต่สมัยโบราณ
สมัยรัชกาลที่5ครับ
รัชกาลที่5
ก็คือเป็นนาฬิกาแดด มันจะมีอยู่2แบบนะครับคือแบบแรกเนี่ยจะเป็นนาฬิกา
ค่ะ อาจารย์ค่ะ
แดดแบบตั้งนะครับเป็นโค้งครึ่งวงกลมนะครับโค้งครึ่งวงกลมซึ่งการใช้งานก็คือต้องยกครึ่งวงกลมอีกข้างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมายกเป็นปีกนกยกขึ้นมาเพื่อ
อ๋อตรงส่วนนี้พับได้
ใช่ส่วนนี้พับได้พับซ้ายพับขวาก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้แสงส่องลอดช่องของตัวครึ่งวงกลม
ตัวที่พับนั้นค่ะ
ที่ประกบกันเนี่ยลอดลงไปที่แกนให้พอดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาดูเวลาที่เห็นตรงหน้าปัดนี้นะครับ
เข็มนิก
ค่ะ
ครับ
ยกขึ้น
ค่ะ
ครับก็คือแค่ยกแล้วก็ให้แสงส่องลงมากระทบฉากก็สามารถดูเวลาได้
ค่ะ
อันนี้เป็นการออกแบบของลอฟตัสก็คือเป็นเจ้ากรมแผนที่ทหารคนแรก นะครับชื่อรุ่นชื่ออะไรเนี่ยจะมีเขียนบอกไว้ตรงนี้อยู่แล้วอันนี้คือแบบที่หนึ่ง
ค่ะ อันนี้เป็นของอังกฤษเหรอคะ
เป็นของอังกฤษครับนำเข้ามาเพราะทุกอย่างในนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนำเข้ามาถวาย
อืม
ในสมัยรัชกาลที่ 5นาฬิกา
ค่ะ
นอกจากที่วังไกลกังวลหัวหินแล้วยังมีที่วัดนิเวศธรรมประวัติอีกหนึ่งที่แล้วก็อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนารายณ์ที่จังหวัดลพบุรีอีกหนึ่งที่
ค่ะ แปลว่าเข้ามาในยุคสมัยเดียวกัน
เข้ามาในยุคสมัยเดียวกันครับคือลอฟตัสนำเข้ามาถวายรัชกาลที่ 5 นะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อค่ะที่บอกว่าเป็นผู้ที่ถวายงานและภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระนิเทศชลธี
ใช่
พระนิเทศชลธีนี่เป็นบรรดาศักดิ์นะคะแต่ว่าจริงๆเป็นชาวอังกฤษ
บรรดาศักดิ์ที่ เป็นชาวอังกฤษก็คือสมัยรัชกาลที่5ท่านจ้างชาวต่างประเทศเข้ามาถวายงานทำนู่นทำนี่สร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมสร้าง
แล้วมาถวายงาน ค่ะ
ถนนขุดคลองรังสิตที่เห็นเป็นเส้นตรง
ค่ะ
ขนานกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นั่นคือการใช้กล้องทางดาราศาสตร์เล็งแนว
ค่ะ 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 ซึ่งในบ้านเราในยุคนั้นอาจจะยังไม่มีบุคลากรทางด้านนี้
เพื่อให้ ใช่ก็คือต้อง import ผู้มีความรู้เข้ามาแต่ใช้งานในบ้านเรา
ค่ะแล้วเราก็ถ่ายทอดข้อมูลเอาไว้องค์ความรู้เอาไว้
แล้วก็พระราชทาน ใช่เราก็ถ่ายทอดข้อมูลหลังจากนั้นก็เกิดเป็นกรมแผนที่ทหารกรมอุทกศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง
อ๋อ
กับงานด้านดาราศาสตร์ด้านทหารด้านวิทยาศาสตร์ต่อมา
ค่ะ
ครับ
สรุปว่านี่คือแบบที่1
แบบที่หนึ่งครับ
ที่มีการติดตั้งที่บริเวณทางเดินที่สวน
ครับ ด้านทิศใต้ใช่
ทางทิศใต้ของพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลเราเรียกมีชื่อเรียกโดยเฉพาะไหมคะ
ของพระเปี่ยมสุขครับ เขาใช้ชื่อรุ่นว่าล็อบซัสเลยเขียน
เราก็เรียกว่านาฬิกาแดดลอฟตัสอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อค่ะค่ะ
ครับแบบล็อบซัสครับครับผม ครับ
ค่ะอีกแบบหนึ่งที่มีอยู่ที่นั่น
อีกแบบหนึ่งจะเป็นนะครับ แบบอีกแบบนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่ง ถูกออกแบบเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าสังเกต
อันนี้มีภาษาไทย
มีภาษาไทยมีตัวเลขไทย
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นนาฬิกาแดดแบบที่ใช้ วัดได้ทุกละติจูดก็คือยกแกนนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้แสงส่องลงมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถบอกเวลาได้
แปลว่าอันนี้ใช้งานง่ายกว่าแบบแรกที่เมื่อสักครู่หรือว่ายังไงคะ
อัน
แบบแรก
แบบแรกนั่นน่ะใช้งานง่ายกว่าแต่เที่ยงตรงน้อยกว่าเพราะอันนี้มีการแก้สมการเวลาซึ่งเกิดจากการผันตัวของดวงอาทิตย์ในแต่ละฤดูด้วย
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
อันนี้จะมีความละเอียดมากกว่าแต่ต้องเป็นคนที่ใช้เป็นก็คือต้องเป็นระดับนายทหารเรือขึ้นไปซึ่งจะเคยใช้แล้วก็เคยจับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนาฬิกาแดด
และแต่ละฤดูกาลต้องมีบวกมีลบอะไรแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช่มีบวกมีลบเขาจะมีไอ้ตรงเข็มตรงเนี้ยครับจะสามารถบิดเปลี่ยนไปได้ในว่าฤดูนี้เดือนนี้ต้องแก้กี่นาทีกี่นาที
ค่ะ อ๋ออันนี้ใช้งานยากกว่าอืม
อะไรแบบนี้ ใช่ใช้งานยากกว่าแล้วตัวจริงก็คือจะมีครอบแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ครอบไว้อีกทีแต่นี่คือตอนหลังทำความสะอาดเสร็จแล้ว
ก็ถ่ายภาพไว้
ก็ ถ่ายภาพไว้ครับผม
ค่ะซึ่งทั้งสองเรือนเนี้ยก็ยังคงอยู่ที่พระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ครับแล้วก็มีที่อีกที่หนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ทหารเรือที่ปากน้ำ
ที่ปากน้ำ
มันเป็นโมเดลเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ที่อยุธยา
ครับผมวัดนิเวศธรรมประวัติ
นี่ อ๋อค่ะค่ะ
นาฬิกาแดดนี้ได้เข้าไปก่อนที่ เมื่อปี 2472 ก่อนที่จะเกิด
2472 ค่ะ ก่อน
สุริยุปราคาที่ โคกโพ
ค่ะ
ได้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็การติดตั้งเนี่ย
ค่ะ
พระตำหนักเปี่ยมสุข หันหน้าเข้าทะเลทิศตะวันออกแล้วเหนือใต้
ค่ะ
หาดทรายเหนือใต้แล้วก็ที่เป็นสวนเนี่ยวางทิศตรงเป๊ะ
ค่ะ
เหนือใต้ออกตกเป๊ะเพราะนั้นตรงที่เป็น ที่วางนาฬิกาเนี่ยก็จะอยู่แนวเหนือใต้แล้วเข็มของนาฬิกานี่ก็จะชี้ไปที่ดาวเหนือตลอดเวลา
ซึ่งเป็นทิศที่ตรงสำหรับการใช้นาฬิกาแดด
ทิศตรง ใช้แดดแต่ทีนี้การตั้งเนี่ยก็ตามกรรมวิธีอย่างกรณีที่รูปที่สองเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าส่องดูดีๆเนี่ยระดับน้ำทะเลกับกล้องเนี่ยวางไว้ที่ระดับเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่จะใช้เนี่ยมีการแก้สมการเวลาเขาเรียกว่า
อ๋อ
สมการเวลาเนี่ยเขาจะแก้เวลาให้ตรงเป๊ะได้ทั้งหมดและเป็นนาฬิกาที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แท้จริง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แต่ติดตามได้
อาจารย์คะ ทำให้เราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ต้องทึ่งไปกับพระปรีชาสามารถตั้งแต่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่7ไม่ใช่เพียงแต่รัชกาลที่9แต่พอมาถึงล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่9แปลว่าก็ทรงใช้งานนาฬิกาแดดนั้นสืบต่อมาในตลอดรัชสมัยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าทรงพระประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
ใช่ครับ
ก็มีพระราชกระแสรับสั่งถึงนาฬิกาแดดเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นและจนกระทั่งเป็นที่มาที่อาจารย์เข้าไปถวายงานกันคะ
ก็ จากความที่ ได้ใกล้ชิดกัน เวลามีเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ใดๆ
ค่ะ
ท่านรองราชเลขาวุฒิสุมิตรและท่านผู้หญิงบุตรี
ค่ะ
วีระไวทยะซึ่งท่านเป็นรองราชเลขา
ค่ะ
ถ้าอะไรเกี่ยวข้องกับปัญหาทางด้านดาราศาสตร์ก็จะมี
จะนึกถึงอาจารย์ตลอด
ก็ให้ได้รับโอกาสได้รับใช้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงดาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์หลายๆครั้งเช่นดาวชุมนุมทำไมต้องชุมนุมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นดาวคู่นี้เนี่ยพระบรมเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตร ทางทิศตะวันออกทุกคืนแล้วก็เห็นดาวคู่นี้ค่อยๆมาใกล้กัน
ค่ะ
ใกล้กันใกล้กัน นั่นแหละคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ปีนั้นเป็นปีคริสต์ศักราช
ค่ะ
2000 ดาวคู่นี้ทุกๆ20 ปีจะมาเจอกัน
ค่ะ
ผมก็ต้อง อธิบาย
กราบบังคมทูลว่าเป็นเพราะอะไรยังไง
ต่างๆได้นะ เป็นเรื่องของวัฏจักรดวงดาว และครั้งต่อไปก็คือปีคริสต์ศักราช
ค่ะ ค่ะ
2020 นะครับ แล้วปีคริสต์ศักราช 2020 เนี่ย ก็จะดาวคู่นี้จะมาเจอกันอีก
ค่ะ
แล้ว ครั้ง 2020 ที่จะถึงเนี่ยนี่ 2017 นะแต่
ค่ะอีก 3ปี
อีก 3 ปีนะ เราทำข่าวใหญ่ได้เลยเพราะ
ค่ะ
ดาวคู่นี้จะใกล้แบบชิดเลย
ซึ่ง
ซึ่งอยู่ใน
ไม่เคยมีมาก่อนเหรอคะ
ไม่ น้อยเป็นร้อยร้อยปีเพราะว่า
ค่ะ
ดาวคู่นี้จะมาเจอกันในกรอบกล้องดูดาวด้วยกันเนี่ยน้อยมาก แต่คราวนี้ชิดแบบชิดชิด ชิดมากๆได้ดูแน่นอนเพราะทุกๆ
อีก3ปีรอดู ค่ะค่ะค่ะ
20 ปีเขาจะมาเจอกัน
ค่ะแบบนี้ก็คือสนพระราชฤทัยแล้วก็มีพระราชกระแสรับสั่งถามแต่อย่างนาฬิกาแดดนี่คือทรงรับสั่งเมื่อไหร่นะ
สมพระทัย ก็ตอนที่
ปี 2553
ทรงพระประชวร
ประมาณ
เป็นพระประชวรท่านก็ นึกถึงว่าเป็นอย่างไร พอดีหนังสือไกลกังวลเล่มนี้ออกมา
ค่ะ
ผมก็ได้รับการสัมภาษณ์ว่าการตั้งนาฬิกาแดดที่อาจารย์ประพลได้กล่าวถึง ปรากฏว่าเกิดการผิดพลาดเล็กน้อย ฐานที่เป็นโลหะเป็นเหล็ก
ค่ะ
แล้วเวลาที่ตั้งเนี่ย คนตั้งเอาเข็มทิศวาง
ค่ะ
ทีนี้มวลเหล็กเยอะ เข็มทิศตั้ง พอวางตรงนี้ปั๊บเนี่ย เข็มทิศก็ นิดนิด
เบี่ยงเบนนิดๆค่ะ
เบี่ยงเบนแน่นอน จริงๆแล้วในกาแดดเนี่ยวิเศษมากไม่ต้องใช้อะไรเลยนอกจากแดด
ค่ะ
แสงแดดเนี่ยพาดตรงนี้ได้ตรงเนี่ยก็แปลว่าตรงแล้ว
ค่ะ
แต่เขา ต้องการละเอียดซึ่งไม่ใช่
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีการปรับเล็กน้อยก็จะตรง
ค่ะ
ทางสมาคมก็ได้ไปดูตรงนั้น
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้แก้แต่ทำความสะอาดเอาเรียกว่าทำความสะอาดใสมากเลยเพราะว่า นานมากแล้ว
นานมากแล้วไม่ได้ดูแล
เพ ราะจะมีญาติมาเกาะอะไรต่างๆนานาเยอะแยะต้องใช้การขัดมากมาย
ค่ะๆๆ ค่ะ
นะครับ
ในครั้งนั้นก็มีพระราชกระแสรับสั่งให้อาจารย์อารีแล้วก็มีคณะนะคะคณะก็รวม4ท่านใช่ไหม
และคณะ อาจารย์วรพล
ค่ะ
ทางสมาคมดาราศาสตร์และก็มูลที่สมาคมโหร แห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์และก็เพื่อนๆขององค์การโทรศัพท์พอดีผมอยู่องค์การโทรศัพท์
ค่ะ
ก็ได้ช่วยสนับสนุนอุปกรณ์บ้างอะไรต่างๆแรงงานบ้างเพราะว่าทำตั้งแต่เช้านะครับ ทำตั้งแต่เช้าจนกระทั่ง เย็น
ค่ะ
ก็โชคดีที่ข้าราชบริพารกรุณาเอาข้าวมาส่งนะครับเพราะว่าอยู่ข้างในแล้ว
<chuckles>
ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ ถูกแดดถูกฝนถูกหนาวมานานมาก
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งอันนี้บอกได้เลยนะครับว่า อยู่ในครอบแก้ว แน่นอนไม่เคยเปิดเลย แต่เราก็เปิดแล้วก็มีการ ทากาวอะไรต่างๆนี่เอามาขัดเกลี้ยงเกลาและเป็นนาฬิกาแดดที่ดีมากๆแล้วผู้ที่ใช้ก็คือพระบาทสมเด็จ
พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7
พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรีชาเรื่องดาราศาสตร์เพราะเทคโนโลยีเรื่องกล้องถ่ายภาพกล้องภาพนิ่งกล้องภาพยนตร์
โอ้โหได้ความรู้ใหม่อีกมากเลยนะคะ อาจารย์คะอยากให้อาจารย์วรพลช่วยสรุปสำหรับโครงการนี้ที่ได้ถวายงานนะคะ <coughs> ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไปทำอะไรสำฤทธิ์ผลบ้างแล้วก็ไปกราบบังคมทูลเพื่อทรงทราบและมีพระบรมราชวินิจฉัยยังไงสำหรับการที่อาจารย์อารีและคณะได้ไปถวายงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็จากการถ่ายทอดออกมานะครับก็คือว่าเราได้ทำ ทั้งหมดทั้งกระบวนการก็คือวันที่ 20 มิถุนายนปี 2553 เราเข้าไปดูล่วงหน้า
ค่ะ
1 วันว่าเราต้องทำอะไรเพื่อจะเตรียมการในวันรุ่งขึ้นแล้ววันรุ่งขึ้นคือวันที่
ค่ะ ค่ะ
21 มิถุนายน
ค่ะ
ปี 2553 เราก็เข้าไปกันตั้งแต่เช้าก็คือเตรียมการขัดนาฬิกาแดดทั้ง2ชุดเนี้ย นะครับแล้วก็ทำการถ่ายรูปไว้ทุกขั้นตอนนะครับส่วนนาฬิกาแดดแบบที่2เนี่ย มันสามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้เราก็ถอดแต่ละชิ้นส่วนออกมาเอามาขัดแล้วเราก็บันทึกภาพ แต่ละชิ้นส่วนเอาไว้เสร็จแล้วพอทำงานขัดเรียบร้อยให้มันทำงานได้สมบูรณ์แล้วเราก็ประกอบกลับไป เราก็ถวายงานโดยการ ถ่ายรูปการทำงานชุดนี้นะครับผ่านอาจารย์อารีผ่านราชเลขาขึ้นไป กับบังคมทูลก็ได้รับทราบว่าเปิดให้พระองค์ท่านทอดพระเนตรท่านก็มีกระแสมาว่าภาพถ่ายการทำงานชัดเจนดี
ค่ะ
นะครับแค่นั้นเราก็ปลื้มใจมากแล้ว
แค่นั้นก็ปลื้มใจแล้วนะคะ
ใช่ครับปลาบปลื้มมากแล้วในหน้าที่ที่เราเป็นสมาคมเล็ก
ได้ครับ
และได้ถวายงานโดยตรงด้วยเป็นชิ้นสำคัญแล้วก็ทำให้สะท้อนถึงพระปรีชาสามารถพระอัจฉริยภาพทางด้านดาราศาสตร์ไม่เพียงแต่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่9แต่ยังย้อนกลับไปที่อาจารย์อารีได้ให้ความรู้ในวันนี้นะคะย้อนกลับไปตั้งแต่บูรพกษัตริยาธิราชหลายพระองค์ที่ทรงสนพระราชฤทัยเรื่องดาราศาสตร์ก่อให้เกิดการพัฒนามาจนถึงวันนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังแรงบันดาลใจจากทั้งสองท่านถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ดูรายการในวันนี้ค่ะ
ๆได้ถวายงานโดยตรงครับผม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับ saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะ ดิฉันเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะนักดาราศาสตร์ทุกคนในประเทศไทย ใต้ร่มพระบารมีของบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าหลายพระองค์นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่างก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจและมี พระองค์ท่านทุกพระองค์นี่นะคะเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน แต่มาถึงวันนี้ในยุคสมัยนี้และพระองค์ท่านไม่อยู่แล้ว ทั้งสองท่านอยากจะฝากไปถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้สานต่อ ศาสตร์แขนงนี้ที่พระองค์ท่านรัก แขนงหนึ่งอย่างไรต่อไปคะอาจารย์วรพลเชิญก่อน
ครับ ขออนุญาต ใช้ในฐานะที่เป็นนักภูมิศาสตร์โดยอาชีพ
ค่ะอาจารย์
นะครับคือในฐานะที่เป็นทั้งภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์โดยอาชีพเนี่ย เราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระภูมิพลมหาราชเนี่ยนะครับเสด็จ พระราชดำเนินไปไหนก็ตาม จะพบสิ่งหนึ่งที่ติดพระวรกายเสมอคือกล้องถ่ายรูป แล้วก็แผนที่
แผนที่
นะครับพระองค์ทรงมีการวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าพื้นที่ทุกครั้ง นะครับทำงานก็คือการถ่ายภาพเก็บข้อมูลจริงและที่สำคัญคือ พระองค์ไม่เชื่อข้อมูลในแผนที่แต่พระองค์จะทรงสัมภาษณ์บุคคลต่างๆที่
ค่ะ
เข้ามาถวายงานแล้วแม้กระทั่งประชาชนในพื้นที่เองที่พระองค์เห็นว่าพื้นที่นั้นๆควรจะพัฒนาพระองค์จะเวลาเราอ่านงานพระราชกรณียกิจต่างๆจะเห็นว่าพระองค์ทรงไปสัมภาษณ์บุคคลต่างๆเยอะมาก
ค่ะ
ทุกชนชั้นทุกวรรณะ พูดราชาศัพท์พูดได้ไม่ได้พระองค์ไม่สนใจพระองค์ต้องการเพียงข้อมูลแท้ๆจริงๆในพื้นที่เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มีการวางแผนการทำงาน ให้สอดคล้องกับพื้นที่นั้นๆมากที่สุดแล้วก็ตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่นั้นๆมากที่สุดพอเราเอาตรงนี้กลับมาทบทวนเนี่ยเราก็จะพบว่าในการทำงานของเราจริงๆเราต้องดูเป้าหมาย ของเรา เหมือนอย่างที่พระองค์ทำก็คือเป้าหมายของเราเราทำงานนี้เพื่ออะไรผลสัมฤทธิ์ของงานเพื่ออะไรเราวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน มีการตรวจเช็ค ความต้องการกลับไปกลับมาระหว่างคนที่เราจะทำงานด้วยหรือไม่นะครับแล้วผลสัมฤทธิ์เนี่ยมัน อย่างหนึ่งที่เรารู้เลยคือ เราไม่ได้เอาตัวเองเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
เราเอาผลสัมฤทธิ์ของงานก็คือคนที่เราจะไปประสานงานด้วยหรือคนที่เราจะ ทำงานด้วยเนี่ยเป็นตัวตั้งเสมอ
คือคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวมไม่ใช่คิดว่าทำงานสำเร็จเพื่อตัวเราเอง
ใช่คิดถึงประโยชน์ของ ใช่เพราะว่า พระองค์บอกเสมอว่าปิดทองหลังพระ
อืม
นะครับก็คือทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวงานมันจะล้นหรือทองมันจะล้นออกมาข้างหน้าเองก็เหมือนในกรณีเดียวกันอย่างกรณีด้านดาราศาสตร์ซึ่งจะเห็นว่าพระองค์ก็สนใจเหมือนเด็กคนอื่นๆแม้ว่าพระองค์จะไม่ได้
ค่ะ
ศึกษาลงลึกในรายละเอียดแต่ก็ถือว่ามีทรงพระ มีพระอัจฉริยภาพมากนะครับที่จะทรงสังเกต
อืม
ปรากฏการณ์ต่างๆอย่างที่อาจารย์อารีท่านเล่าเบื้องต้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
เมื่อตั้งข้อสังเกตได้แล้วก็ทรง
ศึกษาค้นคว้าค่ะ
ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวท่านเองหรือว่าถามผู้รู้
ค่ะ
ต่างๆที่อยู่ในสมัยนั้นเพื่อเอามาตอบปัญหาที่อยู่ในใจในกรณีเดียวกันคือการศึกษาหาความรู้ของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถหาความรู้ได้ง่ายมากเลย
มันมีสำเร็จรูป
มันมีสำเร็จรูปเพียงแต่ว่าขอให้อ่านในรายละเอียดด้วย
ค่ะ
นะครับเด็ก ในฐานะอาจารย์หรือในฐานะคนที่ถ่ายทอดความรู้คือเด็กส่วนใหญ่จะความรู้จะอ่านเฉพาะพารากราฟแรกเพื่อเหมือนสรุป
ค่ะ
แต่ หาน้อยมากสำหรับคนที่จะลงไปในรายละเอียดแล้วก็ศึกษาเรื่องนั้นๆจริงๆจังๆตามที่ตนเองรู้ตามที่ตนเองสนใจ
ดังนั้นอาจารย์อยากจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา
นะครับ
ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ใช่นะครับ
ในเรื่องกระบวนการเรียนรู้ตั้งโจทย์สงสัยค้นคว้าหาคำตอบ
ใช่ครับ
จนได้ความรู้ในเรื่องนั้นๆอย่างถ่องแท้
ใช่โดยถ่องแท้ครับผม
<laughs> ค่ะอาจารย์นารีค่ะอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ยังไงคะ
คนรุ่นใหม่ครับ โชคดีของประเทศไทย
สูงนิดนึงครับ
ที่ประเทศไทยเรามีพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ นับเนื่องตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระจอมเกล้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
พระปกเกล้าค่ะ
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่5ก่อน
มีการสังเกตสุริยุปราคาที่พระบรมราชวังและที่เพชรบุรีรัชกาลที่5ทรงวาดภาพสุริยุปราคาด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แล้วก็ให้ไปทางอังกฤษ หลักฐานมีชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็มารัชกาลที่7ทรงทอดพระเนตรจริงๆแล้วก็มารัชกาลที่9สมเด็จย่าเสด็จกรมหลวงท่านเสด็จไปดูที่ บางปะอิน แล้ว24 ตุลา 38 สมเด็จพระเทพรัตน์นำนักเรียนในร้อยจปรทั้งโรงเรียนไปที่นิด้าสีคิ้ว นะครับแล้วก็ท่านก็นำเสด็จไปที่ประเทศจีนประเทศ อินโดนีเซียทางด้านดาราศาสตร์ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่มีเจ้านายและก็พระมหากษัตริย์ที่ทรงอุปถัมภ์เรื่องเหล่านี้มาจึงเป็นความเจริญเติบโตและไม่ต้องห่วงตอนนี้เรามีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนที่จะส่งต่อพระปณิธานนี้ไปสู่ระดับโลกและขณะเดียวกันเด็กๆของเราที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกขณะนี้กำลังจะเรียนกำลังจะจบด็อกเตอร์อีกหลายคนมากมายนะค้รับและขณะเดียวกันทั้งสมาคมดาราศาสตร์ไทยก็จะให้ความรู้
โอ
ระดับประชาชนแล้วก็ระดับเด็กนักเรียนใครต่อใครที่ใครจะมาร่วมตรงนี้นะครับ จงภาคภูมิใจและขณะนี้ วิชาดาราศาสตร์ก็ได้มีการทั่วถึงทั้งประเทศแล้วนะครับ และก็ระดับโลกแล้วก็ได้อย่างดี เพราะว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์และ ทูลกระหม่อม สมเด็จพระเทพรัตน์ ปีหน้าคือปี 2561 จงจำไว้ว่านั่นคือ 330 ปีดาราศาสตร์ไทย
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์
ค่ะ
ที่ทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ลพบุรี
ค่ะ
และเป็นปี 150 ปีสรรพคราสที่ว่ากอ
อืม
150 ปี
ค่ะ
แล้วก็แปลกคราสที่พระนารายณ์ทอดพระเนตรกับคราสที่พระจอมเกล้าทอดพระเนตรห่างกัน 180 ปี นะครับ 10 รอบราหู 15 รอบดาวพฤหัส
ค่ะ
และเป็นคราสเดียวกัน
ค่ะ
คราสที่ก็มีตระกูลนะเป็นคราสเดียวกัน
อืม
และ อีกครั้งหนึ่งก็คือครบรอบ 30 ปีที่เรามีสมเด็จเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เป็น
ค่ะ
ขวัญใจของคนไทย และท่านก็อุปถัมภ์ทั้งทางตรงทางอ้อมเกี่ยวกับดาราศาสตร์มากมายมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
โดย ทูลหม่อมก็มีพระปรีชาเรื่องเหล่านี้มากมาย แล้วก็สนับสนุนให้ประเทศไทยอยู่เวทีของระดับโลกทางด้านดาราศาสตร์ โดยที่น้อยคนที่จะรู้ว่าประเทศไทยลำพังประเทศเล็กๆ แต่สามารถอยู่แนวหน้าของโลกได้
อืม
ครับ เพราะนั้นคนไทยจงภูมิใจและเยาวชนไทย เดินมาเถอะครับดาราศาสตร์มีอนาคตครับ
ค่ะจะได้ร่วมกันศึกษาหาความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เพื่อก้าวเข้าสู่วงการดาราศาสตร์อย่างสมภาคภูมิเป็นการ สนองพระราชปณิธานของล้นเกล้าล้นกระหม่อมทุกๆพระองค์บุรพมหากษัตริยาธิราชจนถึงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลปัจจุบันซึ่งก็มีเจ้านายหลายพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ทรงเป็นหลักชัยอยู่ในแวดวงนี้นะคะวันนี้ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อารีและอาจารย์วรพลเป็นอย่างสูงค่ะที่สละเวลามาบอกเล่าเรื่องราวอันทรงคุณค่าแล้วก็ทำให้คนเราได้นึกถึงพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณทางด้านดาราศาสตร์นะคะวันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านและดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ